เอา
บ้านนี้บ่ได้นำ
สบายดีกล้องนะแม่ ยายให้เราบ่ได้ยินค่ะอันนี้อันนี้เพิ่นมาเผากองบุญเนาะทุกคน นี่
เฮ็ดหยังเลยนี่มันออกเจ็ดสิบตันฮะ
คนแม่ใหญ่พรเราเอาแล้ว สาวพร
น่ะ
แล้วก็ยากเลยมือจะน้อยเป็นหนีเขาลายเดียว โลกเลยนะ
ก็ยังว่าโตกงโตกง
อันทำ
โหมาเด้อมาเด้อทุกคนแม่ใหญ่เราเว้า
มันหกโมงแล้วมันก็จะมาเดี๋ยวมันอ่อนอะไรเงี้ย
เออ
ซื้อตั้งแต่ห้าโมงมันลาย คันคันว่าสี่โมงเพิ่งมีขายนะพี่น้อย
เพิ่นเพิ่นว่ามาเด้อทุกคนมีรำวงอีใดมาเด้อยายนงยายมวยอยู่ต่างประเทศนะ
เมื่อวานนี่นะ
มาเต้นรำวงนี่
สี่โมงครึ่งนะมันออกเลขหกกับเลข
นี่กองบุญก็ได้
น้ำ
เดี๋ยวว่าพี่น้อยนะบัดบ้านเลยพี่น้อยเลยบ่มีกำลังใจบัดนี้นะ
บ่
ได้ยินได้ยิน
ย่อมีคนถือ
แม่ใหญ่แล้วว่ามาเด้อมาเด้อมาเต้นรำวงนี่นะ
อันอยู่ในบ้านน่ะเขาเจ้าเขาบ่ขาย
บ่มีออกวันนาลีอยู่สวรรค์มีบ่เลขสี่โมง
มีจะโอ้ยบ้า
เอ จ้า เจริญพรเด้อ คำนำสู้ตรงไหนอืมไหลมาเทมาคือเก่า
สามตัว กลมเลย
อืม
เอา
บ้านนี้บ่ได้นำ
สบายดีกล้องนะแม่ ยายให้เราบ่ได้ยินค่ะอันนี้อันนี้เพิ่นมาเผากองบุญเนาะทุกคน นี่
เฮ็ดหยังเลยนี่มันออกเจ็ดสิบตันฮะ
แล้วก็ชื่อแต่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 
คน แม่ใหญ่พรเราเอาแล้ว
มันออกตอนเล็กแมว
สาวพร
น่ะ
แล้วก็ยากเลยมือจะน้อยเป็นหนีเขาลายเดียว โลกเลยนะ
ก็ยังว่าโตกงโตกง
อันทำ
โหมาเด้อมาเด้อทุกคนแม่ใหญ่เราเว้า
มันหกโมงแล้วมันก็จะมาเดี๋ยวมันอ่อนอะไรเงี้ย
เออ
ซื้อตั้งแต่ห้าโมงมันลาย คันคันว่าสี่โมงเพิ่งมีขายนะพี่น้อย
เพิ่นเพิ่นว่ามาเด้อทุกคนมีรำวงอีใดมาเด้อยายนงยายมวยอยู่ต่างประเทศนะ
เมื่อวานนี่นะ
มาเต้นรำวงนี่
สี่โมงครึ่งนะมันออกเลขหกกับเลข
นี่กองบุญก็ได้
น้ำ
เดี๋ยวว่าพี่น้อยนะบัดบ้านเลยพี่น้อยเลยบ่มีกำลังใจบัดนี้นะ
บ่
ได้ยินได้ยิน
ย่อมีคนถือ
แม่ใหญ่แล้วว่ามาเด้อมาเด้อมาเต้นรำวงนี่นะ
อันอยู่ในบ้านน่ะเขาเจ้าเขาบ่ขาย
บ่มีออกวันนาลีอยู่สวรรค์มีบ่เลขสี่โมง
มีจะโอ้ยบ้า
อ้ายายอยากให้มาจังขึ้น อ๋อ
มากินมาทานน้ำกัน
มันมันมันปีใหม่มันใหม่ไปเรื่อยเลยลบไปใหม่ไปเรื่อยเลยเลยนี่
ลบลบแล้วบ่ฮะ
เบิดอะไรลบเบิดอะไร
มาเด้อพี่น้อง
มันมันใหม่เนี่ยมันหึงเลยเนาะ ยังว่าสิได้ทายใหม่อยู่
โดย
ต้องออกไปเอาช่องเพิ่นก่อน
ใส่ บอกเออเออโดยโดยโดย อ่านั่นนั่นแหละฉันเด้อ
โดยโดย
ทุกคนทุกคนเด้อ
โดย
โดย เออนี่
เว้ารถ
เขาบอกว่านี่เท่าไรนะร้อยเศร้า อาจจะแม่นต่อยอดน้อยเนาะถึงเลขของหลาย
บ่ของเขาน้อยบ่ทันได้ต่อเขาน้อยยังบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
มีแต่ตื่มให้มันใหญ่เช้าซื่อๆของเขาน้อยยังบ่ได้ต่อ
บอก เขาไม่ใช่ว่าอันห้าร้อยเศร้าน่ะ
แม่น
โอ้ยเนาะเอามาได้คน
ของพ่อใหญ่ได้ร้อยเช้านะ
ฮะ
ของเขาน้อยเช้ามา
โอ้ย มาต่อได้คนถือเลข
ว้าวว้าวว้าว
เออ
ว้าวแล้วน่าโอ้ย
เจริญพรเด้ แม่ออก แม่ออกยังลืมลืมเลย เอาพุดเออเออเออจ้า
ขน้อยยังบ่ได้ไป
แม่ออกพุดเพื่อออกพุดมาบ่นี่
มาเด้อทุกคนอยู่วัดได้นี่นะ
ใช่เนาะ มาแต่ว่ามาเลย นั่น
อันซื้อซื้อซ่องนะวึงบ้านหน้าผ้าหล่อ
อ่าพ่อออกได้แม่ออกพุดเนาะโดยโดยโดย
สิไปแหละ
เด้อ
เดี๋ยวพาออกไป พ่อใหญ่ยังไปเอาซ่องอยู่
ว่าหัวปีดิเออปฐมมาเลิกเอาตกเอาไส้ก่อนโมเลยได้พี่น้องอ่าวิไสเสียงสวรรค์วงใหญ่วงดังวงยอดนิยมอันดับหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขต
ยาครูบอกว่าบอกพี่บอกน้องมาหลายๆเด้อทุกคนว่าซั่นเด้ อันนี้ก็คือพระใหญ่ ยังบ่ทันได้แล้วเพิ่นกำลังหารายได้สมทบทุน
เนาะเขาว่า อ่าเพิ่นจะบ่ได้มาห้อยเพิ่นมาอันนี้ได้เพิ่นตั้งเรียบร้อยติดตั้งอ่าเครื่องเสียงเรียบร้อยนั่นนี่คือของจริงเนาะเออเป็น
มาเด้อมาเด้อพุ่น วงดนตรีใหญ่ยาครูอะ
อ่าภาพสดๆเนาะเมื่อแรกเพิ่นแห่งสิเฮ็ดให้คักแล้วเออบอกกันเราได้ผู้ใดอยู่ในงานในจันเออแต่ว่าเขาได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาเขาก็มา เบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นน่ะสุดลูกหูลูกตาร้านค้าร้านขายเบิ่ง <laughs> เออมาต้อนรับบักหลายหนึ่งจะว่าสาธุบุญคุณบุญฮอดบุญเดิมเนาะปีนี้เพิ่นจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเต็มวงใหญ่เลยเอออ้าเป็นมหาบารมีเนาะอวนตันกันไหนบอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้องแต่ละบ้านละเฮือน
ยาครูอ่ะบอกพี่บอกน้องมาหลายๆเด้อว่าซั่น เสียงยาคูได้นี่ทุกคน
เนาะเอาอบอุ่นน้ำเพิ่นเนาะเป็นมหาบารมีเนาะเอ่อให้ อากาศเนาะบ่ให้หนาวเลยบ่แรงเนาะเออแต่ว่าสาธุบุญคุณเพิ่นบ่ได้มาบ้านเฮาเฮิงมาได้เออสามสิบปีแล้วได้เพิ่นบ่ได้มานั่นเพิ่นมาร่วมบุญได้ปีนี้
เต้นอย่างใหญ่แล้วเนาะ
เออ อ่าเจริญพรเด้อแม่ออกวันนาลีเนาะเออก็ร่วมต่อยอดหนึ่งแสนกีบเนาะบุญคำนำสู้บุญอยู่บุญซอยคาดไปแล้วนอนหลับกับเงินพันนอนฝันใบเงินหมื่นนอนตื่นใบเงินแสน
<laughs> ยาคูบอกพี่บอกน้องมายาคู เพิ่นว่าบอกพี่บอกน้องมาหลายๆเด้อของขาน้อยเด่น
แบบมือไปกำเงินล้านเด้อกินยาบกโจกอย่าลงเฮงเฮงรวยรวยถึงหวยสามตัวให้ได้พี่โก้ขั้นงามเด้อไม่ออกวันนาลีเออสาธุสาธุสาธุ
อันนี้ก็คือ พาใหญ่คัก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 หลายย่าย่าบอกว่ามาหลายๆเด้อบอกพี่บอกน้องมาหลายๆว่าซั่นเด้ โดย <laughs> ลองลองลองซื่อๆย่า ลองได้เอาเลย <laughs> อันนี้จะเป็นป้ายศรัทธาที่ว่าเขาเจ้ามา สมทบทุนเนาะทุกคนอันนั้นก็เป็นกองบุญยาคูเพิ่นส่วนบอกยาคูบอกว่าส่วนพี่ส่วนน้องมาหลายๆเพิ่นอาจจะนั่งอยู่ในเนาะทุกคน เสียงก็บ่ดังเพราะว่าอั่นบ่ได้ใส่ไมค์บ่ได้ซื้อไมค์มาบ่พู้นแหละมีโอกาสพู้นแหละจะได้ใส่กลับก่อนเด้อบัดนี้ เมื่อหับแขกอยู่บ้าน นี่ครู พ่อใหญ่จะนั่งอยู่โซนนั่นเพราะว่าเพิ่นก็ได้มาอันนั้นโอ้ยคือยันยากที่ได้รถนี่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งงานร้านขายเครื่องกันเลยร้านขายเครื่องข้างหน้าทุกคนเมื่อวานนี้อันเราโทรหาอยู่คนมันจะเป็นร้านขายเครื่องนี่เนาะแต่ว่าหลายเป็นร้านเล็กร้านน้อยหมดทุกคนยายยายนี่นี่สาวอยู่อุดรค่ะยายจะอยู่อุดรนะอยู่บ้านใดเกาะ
ฮะ
จะอยู่อุดรนะอยู่บ้านใดเกาะ
อยู่ขอนแก่น
เอออยู่ขอนแก่นนะอยู่บ้านใด
มึงเสียได้หยัง
เออนะ
บ่
มานี่หยุดหยุดมานี่จะถามนี่มาก่อนนะเอามีเวียกได้นี่นะ
ก็นั่นแหล้วบ่อยากให้ถามมีเวียก
เอาอยู่บ้านใดเบิ่งบอกพี่บอกน้องเนี่ยเพิ่นรถได้ลูกเอาหยังเอาเงินบ่
ได้แล้ว
ได้แล้วเออระวังรถเด้อขี่รถนะมานี่นะ
โอ้ย
อันอยู่ขอนแก่นบ่อันเอออย่า
อยู่อำเภอเมืองซื่อ
บ้านได้ล่ะพี่น้องอยู่อันต่างประเทศเพิ่นถามว่าข้อยว่ามีญาติอยู่อันอยู่อุดรขอนแก่นเพิ่นมาอยู่นี่อะไรคนแบบอีสานหลายอยู่อันต่างประเทศหั้นนะ
เออ
มันรุ่นเจ้านี่เขาเจ้าลิ้น YouTube หั้นนะเขาเจ้าถามมาเขาเจ้าอยากฮู้
เออ
ว่าอยู่บ้านได้ล่ะตกลงนี่
บ้านเฮาน่ะบ่น่ะมันรอทาแต่ลูกเพิ่นลงเฟซ
บ่แม่นข้อยบ่ได้ลงเฟซข้อยลง YouTube ก็ยังว่าแต่ว่าอันเขาเจ้าบ่ได้ลิ้นดอกอันพี่น้องเจ้านั่นแต่ว่าญาติพี่น้องข้อยอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าอยากฮู้พวกลิ้น
ก็นั่นล่ะ
YouTube นำข้อยนี่นะ
อืม
เราอยู่ขอนแก่นน่ะอยู่บ้านใด
ขอนแก่นอยู่ว่า
ยายนงยายมวยเราอยากฮู้ยายมวยเราอยู่อุดรขอนแก่น
อยู่หนองผืออยู่หนองผือ
แต่เออเออเออสวัสดีกล้องแน่
อ๋อสวัสดีค่ะ
คน เออ
บ่ยกมือดอก
คนคนไทยหลายอยู่นี่เขามีเพื่อนคนไทยหลายได้อยู่ YouTube นี่ลูกระวังรถเด้อไปกับเพื่อนเขาปะเดี๋ยวกลับเพื่อนก่อนเด้อทุกคน